คลิปนี้เราจะมาสอนทำ Animation กราฟวงกลมแบบนี้กันนะครับ โดยกราฟจะเลื่อนไปตามสัดส่วนที่เรากำหนดไว้ และสามารถแก้ในภายหลังได้ ถ้าพร้อมแล้วมาลุยกัน ขั้นตอนแรกนะครับ เรามาสร้างกราฟวงกลมกันก่อนนะครับ ไปทำการสร้างสไลด์ใหม่นะครับ กดไปที่แท็บ Insert แล้วก็ Chart นะครับ เพื่อทำการเลือกพายนะครับ ก็คือกราฟวงกลมขึ้นมา เมื่อเราคลิกโอเคแล้วเนี่ย มันจะมีข้อมูลเป็น Excel นะครับ สี่ แถวขึ้นมา ให้ลบ สอง แถวข้างล่างออกนะครับ ให้เหลือแค่ สอง แถวข้างบน และเราต้องคำนวณสัดส่วนที่เราต้องการแสดงครับ ในที่นี้เป็น เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับ เป็นสัดส่วนว่ามีกำไรเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นให้เราทำการลบข้อความทั้งหมดในกราฟออกครับ และทำการเปลี่ยนสีในส่วนที่เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราไม่ต้องการแสดงเนี่ยให้เป็นโปร่งใสนะครับ และหลังจากนั้นเราก็เลือกสีในส่วนที่เราต้องการเนี่ยเป็นสีที่เราต้องการเลย ในที่นี้เป็นสีเขียวอมฟ้าอ่อนๆนะครับ โอเค แล้วก็ปรับสัดส่วนที่เราต้องการแสดง หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการ Copy กราฟวงกลมตัวนี้นะครับ ให้เป็นอีกวงหนึ่ง เพื่อเราจะได้ทำการแสดงการแก้ไขนะครับ ข้อมูลในกราฟของแต่ละอันเนี่ยทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ Copy กราฟจากด้านซ้ายมาด้านขวานะครับ ต่อจากนั้นให้เราทำการเลือก Chart Design ครับ คลิกไปที่กราฟตรงนั้น แล้วก็ไปเลือกเมนู Chart Design เสร็จแล้วเราเลือก Edit Data ครับ จะมี Excel เหมือนเดิมเลยครับ ข้อมูลเหมือนเดิม ให้เราทำการแก้ไขเป็นสัดส่วนตัวใหม่นะครับ ในที่นี้จะเป็น ห้าสิบห้าต่อ สี่สิบห้า นะครับ รวมกันให้ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อที่กราฟจะได้ออกมาสวยงาม จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนสีนะครับของกราฟตัวนี้นะครับ ให้เป็นสีฟ้าเข้มหรือน้ำเงินเข้มนั่นเอง ขั้นตอนที่สองนะครับ เราก็จะทำการสร้างรูปวงกลมครอบทับกราฟวงกลมที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการตกแต่งนะครับ เราก็ทำการเลือกสีขาวนะครับ แล้วก็ทำการกดให้มันไร้ขอบ จากนั้นเราก็เลือก Shape Effect นะครับ เพื่อทำให้มันมีลูกเล่น โดยเราจะเลือก Shadow ครับ แล้วก็เป็นเงาตรงกลางกึ่งกลางตรงนี้นะครับ อย่างที่เลือกนี้เลย มันก็จะทำให้เหมือนมี Object ที่เป็นวงกลมลอยขึ้นอยู่เหนือกราฟนะครับ จากนั้นให้เราทำการ Insert ตัวไอคอนที่เราต้องการ โดยตัว PowerPoint เนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเราสามารถ Search ไอคอนได้ฟรีนะครับ โดยเลือกที่แท็บ Insert แล้วก็ไปที่ไอคอนนะครับ จากนั้นเราก็ search ชื่ออะไรก็ได้ มันจะมีไอคอนที่แนะนำขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นร้านค้าแบบ บ้านนะครับ แล้วอันนี้เป็นร้านค้าแบบแผงลอยนะครับ แล้วก็แสดงสัดส่วนนะครับ สองอันนี้ว่าเป็นเช่นไรในการ ยอดกระตุ้นยอดขายของเรานะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นสีเขียวอมฟ้านะครับ เพื่อที่จะบอกว่าอ่าเป็นกราฟเกี่ยวข้องกับไอคอนนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือแต่ละอันก็จะเป็นสีของตัวเองนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการพิมพ์ข้อความไปนะครับ เพื่อระบุครับว่า กราฟเนี่ยเราแสดงสื่อถึงอะไร โดยใช้ไอคอนและมีข้อความกำกับนะครับ โดยในนี้ก็จะบอกว่ามีการเพิ่มยอดขายขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เราก็ทำการเปลี่ยนฟอนต์ ให้มีขนาดที่เหมาะสมนะครับ โดยที่นี้เราจะใช้ตัว เอกมัยมาตรฐานนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถโหลดฟอนต์นี้ได้ฟรีเลยนะครับ โดยไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรสามารถเอามาใช้ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะปรับกึ่งกลางให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วของตัว PowerPoint เช่นเดียวกันครับกับตัวร้านร้านค้าแผงลอยนะครับ เราก็จะทำการ Copy มาแล้วก็ทำการเปลี่ยนสีฟอนต์ครับ แล้วก็จะบอกว่ายอดขายเพิ่มขึ้นแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โอเค ขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนที่สองก็จะเสร็จแล้วนะครับ ในการตกแต่งนะครับ ให้กราฟสวยงามตามที่เราต้องการ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนสุดท้าย เราก็จะมาทำกราฟให้มันเป็น Animation ที่สวยงามกันครับ โดยเราทำการ เลือกกรุ๊ปนะครับ รูปภาพที่เป็นการตกแต่งของเราเนี่ยวงกลมกับตัวไอคอนและข้อความเนี่ยให้เป็นกรุ๊ปเดียวกันก่อนนะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเพิ่ม Animation นะครับ โดย กรุ๊ปเนี่ยเราก็ทำการ ใช้ ตัว Zoom Basic Zoom นะครับ เพื่อให้ซูมเข้ามานะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ ปรับเวลานะครับ ให้มันเร็วขึ้น เช่นเดียวกับตัวแผงลอยนะครับ แล้วก็ทำการตั้งค่าเป็น Basic Zoom นะครับ โอเค ต่อจากนั้นนะครับ ให้เราทำการดูที่ Animation Pan นะครับ เพื่อเราทำการปรับนะครับว่าให้เล่น Animation ทันทีเมื่อทำการเข้ามานะครับ เข้ามาสไลด์นี้ ต่อจากนั้นเราทำการตั้งค่า Animation ของกราฟนะครับ โดยเลือกเป็น Wheel นะครับ หรือว่าล้อนั่นเอง ให้มันเป็นการหมุนนะครับ จากตัว Start นะครับ ก็คือตัว สิบสองนาฬิกาหมุนมานะครับ รอบหนึ่ง โอเค กราฟตัวร้านค้าแผงลอยก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ทำการสร้าง Animation ขึ้นมาเป็น Wheel เหมือนกันนะครับ ล้อหมุน หมุนเป็นกงล้อนะครับ แบบนี้ ทีนี้เราก็ทำการปรับเวลาให้เร็วขึ้น จากนั้นเนี่ย Animation Pan เนี่ยเราสามารถลากนะครับ ให้ตัวไหนทำการแสดงก่อนหลังได้ตรงนี้เลย โอเค เราลองมาเล่นกันนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้ พอเข้าหน้าสไลด์มันก็จะอัตโนมัติให้เลย อย่างตัวอย่างที่เห็นนะครับ โอเค เรามาลองเล่นทั้งสไลด์ สไลด์หน้าแรกนะครับ ก็จะบอกเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศครับว่าประเทศเนี่ยติดลบไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าร้านค้าของเราที่เป็นร้านค้ากับร้านค้าแผงลอยเนี่ยมีอัตรายอดขายที่เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบ และ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับตัวคลิปสอนทำกราฟ Animation วงกลมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ไม่ว่าจะเป็นการสอบถามหรือพูดคุยกันนะครับ ผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์ครับ และยังมีคลิปดีๆทั้งทางซ้ายและทางขวา ให้เพื่อนๆติดตามรับชมกันอีกครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ